ซองอั่งเปานะครับง่ายๆเพื่อนสมาชิกไม่ต้องดูโฆษณานะครับเพียงแค่กดติดตามในช่อง KabTang เพื่อนสมาชิกก็รับอั่งเปาได้ฟรีๆทุกวันครับผม True Money Wallet ครับเพื่อนสมาชิกตอนนี้ยังเหลืออยู่อีก ยี่สิบ คนเท่านั้นนะครับเพื่อนสมาชิก ยี่สิบ คน ใครที่อยากจะได้เงินฟรีๆนะครับเพื่อนสมาชิกรับชมในช่อง KabTang ได้ทุกวันนะครับผมแจกทุกวัน แต่ว่าผมสุ่มเวลานะเพื่อนสมาชิกยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสุ่มเวลาแจกแต่แจกทุกวันอย่างแน่นอนนะครับใครที่อยากจะได้นะครับในส่วนของเงินฟรีๆแค่กดรับรายได้แบบง่ายๆนะครับกดกับ True Money Wallet นะครับผมจ่ายจริงๆนะใครที่อยากจะได้นะครับเพื่อนสมาชิกก็เข้ากดติดตามไว้นะครับตรงส่วนนี้นะเพื่อนสมาชิกครับผมโอเคนะครับเพื่อนสมาชิกหากชื่นชอบนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณรัวๆใต้วิดีโอใต้คอมเมนต์ของผมก็ยังดีนะครับผมจะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับและถ้าใครอยากจะได้ True Money Wallet แบบนี้ง่ายๆ ฟรีๆนะครับแจกทุกวันดีๆแบบนี้อยากให้ผมทำต่อนะครับผมกราบขอกำลังใจนะครับจากการกดไลค์หรือกด Subscribe ก็ได้นะครับในวิดีโอนี้นะครับเพื่อนสมาชิกสามารถที่จะกดรับได้ทันทีนะครับไม่มีเงื่อนไขไม่มีกติกาเหมือนช่องอื่นๆนะครับผมก็แจกแบบง่ายๆเลยใครเข้ามาปุ๊บผมก็แจกใครเข้ามาปุ๊บผมก็แจกดังนั้นนะครับมีเพื่อนสมาชิกบอกต่อปากต่อปากนะครับสามารถที่จะบอกต่อกันได้นะครับผมจะแจกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับผมลาไปก่อนครับวันนี้มาสั้นๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ